สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านนะครับ มารีวิว Kawasaki Z เก้าร้อย RS นะครับ สภาพสวยสภาพป้ายแดงคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านพี่ตีครับการันตีครับเลขไมล์แท้ทุกคัน เราไม่มีกรอไมล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาที่สำคัญครับร้านเรามีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับหนึ่งเดือนเต็ม เอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวนะครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะวิ่งมา สองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรแท้เลยนะครับกุญแจคันนี้ให้มาครบถึงสองดอกเลยนะครับนี่นะฮะ มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับนี่ครับประกับไฟฟ้าเดิมนะครับปลอกแฮนด์จะเป็นปลอกแฮนด์เดิมอยู่นะครับนี่มือเบรกเดิมครับไม่มีคดไม่มีงอเลยคันนี้เป็นกระจกมองข้างเดิมๆอยู่นะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับนี่นะฮะฝาถังน้ำมันเดิมสวยมากๆนะครับสติกเกอร์ นะครับ warning ก็อยู่ครบเลยนะครับเบาะนั่งเดิมสวย ไม่มีขาดไม่มีรูเลยครับคันนี้ครับสภาพเหมือนใหม่ ในส่วนของด้านหน้าครับคันนี้โคมไฟหน้าเดิมครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแหมต้องบอกว่าหล่อมากๆเลยนะฮะ นี่ครับบังโคลนหน้าเดิมยางหน้าหลังเดิมติดรถนะครับนี่ครับ สองพัน กิโลเมตรแท้นะครับจานเบรกด้านหน้าเต็มๆครับ เป็นแค่รอยนะครับไม่มีร่องนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Kawasaki นะครับเป็นแบบ radial mount นี่ครับ นี่ครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึม คอท่อด้านหน้าครับเงางามครับไม่มีคราบนะครับหน้าเครื่องแห้งใส ไม่มีหยดเยิ้ม ในส่วนของแข้งเครื่องครับฝั่งขวาครับนี่ครับครีบเครื่องสวยไม่มีแตกหักนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยนะครับน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว นะครับพักเท้าฝั่งขวาครับไม่สึกเลยฮะนี่ครับสวยใสเหมือนใหม่ครับท่านผู้ชม คันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมคันนี้กัน เป็นเสียงท่อเดิมที่แบบว่านุ่มทุ้มแบบ ค่อนข้างโอ้โหดุมากๆครับท่านผู้ชม นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ยางด้านหลังนะครับนี่ครับโอ้โหจาก Dunlop Sport Max เต็มๆครับเป็นยางเดิมติดรถนะฮะ ไฟเลี้ยวคู่หลังแบบ แอล อี ดี นะครับบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะศูนย์ตรงแน่นอนครับ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับคันนี้เป็นโซ่เตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มเดิมสวยเลยนะฮะนี่นะครับ ขอบล้อด้านหลังปัดเงานะฮะทั้งคู่หน้าและหลังเลยนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะเห็นไหมครับท่านผู้ชมพักเท้าฝั่งซ้ายครับเต็มๆเลยครับ เพราะนี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้ คีบเครื่องสวยนะครับเห็นไหมฮะ มาที่หน้าเครื่องครับ แห้งๆ สวยๆ นะครับ ใสๆ จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ เต็มๆ นะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับ สภาพนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรายละเอียดราคารถเงินดาวน์เงินผ่อน สามารถเยี่ยมชมนะครับ ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ ร้านพี่ตีมีโปรโมชั่นครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับ ร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ครับ พี่ตีฝากนะครับ เข้าไปกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ